นี่คือคลิปจากห้องประชุมสถานที่หนึ่งครับ เด็กคนนี้กำลังเดินเดินไปที่หลังห้อง แต่จู่ๆเด็กคนนั้นหายไปหลังห้องเลยครับ หายเข้าไปที่กำแพง เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ หลอนตอนรถเสีย เด็กหนุ่มผู้โชคร้ายคนนี้ต้องย้ำเลยนะว่าโชคร้าย รถของเด็กหนุ่มคนนี้เขามาเสียในที่เปลี่ยว และเขากำลังนั่งรอเพื่อน ในขณะที่เขากำลังนั่งรออยู่ เขาก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายบรรยากาศไปรอบๆ แต่ในขณะที่เขากำลังถ่ายอยู่นั้นนะครับ เขาต้องพบเจอกับสิ่งนี้ครับ และเพื่อนก็ยังไม่มาด้วย
Repleto de árvores. Só que durante a filmagem,
ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ
estranho aparece e acaba surpreendendo.
นี่ครับทุกคน นี่คือสิ่งที่เขาถ่ายติดนี่ครับ นี่เลยครับทุกคน เขาไม่ตายนะครับ แค่หมดสติล้มลงไป ถามว่าเพราะอะไร เพื่อนมาครับ เพื่อนมาแล้วเจอ ก็เลยปลุกเลยช่วยเหลือเลยเรียก เฮ้ยเฮ้ยมึง ขี่ดีๆ กูบอกว่าไม่ให้มาทางนี้ไง นี่ไงกูว่าแล้วเจอแล้ว โดนจนได้ บอกแล้วอย่ามาทางนี้ มึงเห็นอะไรไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่เห็น โอ้ยกูบอกแล้วอย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้ แม่กับลูกคู่นี้กำลังเล่นกันอยู่ แต่จู่ๆคุณแม่ได้สังเกตเห็นว่ารถคันนี้ขยับมาเอง
What's happening with your car?
แถมยังจะเปิดประตูเอง และนี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถ่ายได้จากคลิปกล้องวงจรปิด รถเข็นของเด็กน้อย จู่ๆก็ปั่นไปเองจากท้ายรถ ทุกคนคิดว่าในบ้านหลังนี้กับสองเหตุการณ์นี้ มีอะไรที่แปลกไปหรือไม่ครับ ผมว่ามันอาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างก็เป็นได้ครับทุกคน จากในคลิป บุคคลท่านนี้ขับรถผ่านจุดนี้ดีๆ แต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่โคตรหลอนมากเลยครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ มีร่างหนึ่งครับ ผูกคอห้อยลงมาจากต้นไม้ นี่เลยครับ ถ้าอยู่ๆเราต้องขับรถผ่านเส้นทางหนึ่ง แล้วมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ คงจะช็อกน่าดูแล้วครับ เป็นผมคงไม่กล้าผ่านอีกต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน นี่เป็นการรวมเหตุการณ์แปลกและน่ากลัวชวนขนลุกมาให้ชมกันนะครับ ในชื่อ Look at Ghost เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ชายหนุ่มคนนี้เขาได้บุกมาที่โรงพยาบาลร้าง เป็นโรงพยาบาลจิตเวช โรงพยาบาลนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศอิตาลี ในขณะที่เขาเข้ามาเขาพบกับ รถเข็นหรือรถเข็นคนป่วย และเขาได้ตั้งกล้องไว้ครับ ตอนนี้เขากำลังเดินสำรวจ เขาเข้ามาเนี่ยเขาหวังว่าเขาจะได้พบเจอกับสิ่งลี้ลับหรือสิ่งแปลกๆ แต่เขาไม่รู้เลยว่าในขณะที่เขาตั้งกล้องไว้ที่ห้องนั้น รถเข็นคันนี้กลับขยับได้ครับ หรือว่านี่มันคือรถเข็นผีสิงกันแน่ครับ อย่าลืมนะครับ ที่นี่คือโรงพยาบาลจิตเวชร้าง เป็นไงครับทุกคนกับเหตุการณ์แปลกๆที่ทางเรารวบรวมไว้ให้ ไว้เจอกันใหม่ใน Look at Ghost.